สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับน้องแม่ Channel อีกแล้วพี่น้องจ้ะไฝดำอันนี้ไฝขู่เด้อจ้ะ นะคะ โอ้ยน้องแม่นั้น สลบค่ะ ม่วนหลาย เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ดีใจน้ำน้องเพิ่นเนาะดังขนาดน้องเพิ่น มาส้มตำค่ะลูกชิ้น ข้าวเหนียว ผักก็มีสิมีผักผักกวางตุ้งค่ะ ปักซอย เรดิสเนาะ แค่นั้นละ หนาวหนาวพี่น้องเอ้ยหิมะตก หิมะลงฤดู อืม ลงฤดูว่าสั่นมา หิมะลงฤดูมาเด้อปาปายาปอกปอก เอ่อ papaya salad my friend ก้ม eat together yummy yummy มา แซ่บ อืม ลูกชิ้นหมู หกไม้ อีกแปดไม้เอาไว้ให้ลูกจ้ะ เอาไว้เฮ็ดกิโลหนึ่งเนาะ ไม่ได้เฮ็ดดอกค่ะต้มต้ม หิวข้าวเด้อขอกินข้าวก่อน แล้วที่ดังบ่ดังเปลี่ยนไหม ตอนแรกจะกินอันนี้แล้วค่ะ ย่านมันหูมันเน่า พอสั่งเข้ามาแต่สามอาทิตย์เนี่ย ก็เลยตำจะให้มันแล้ว อืม เป็นหอนใน หิมะตกนอกฤดูโอ้ สองมือ มันเป็นฤดูใบไม้ผลิเด้อเด้อพี่น้อง อืม กำลังกินแซ่บแน่นอนนึงนะ แล้วแม่ไปเห็นงานเนาะ เอาขนมปังไปกินเด้อพี่น้อง กินเกินบ่ลงนะเอา เอาผลไม้รองลง อืมเบิ่งมือนะแม่เนาะ ไปหาหมออีก ไปเจาะเลือดค่ะ กินปลาปากบ่แซ่บปะจ๊ะพี่น้อง หิวจ้ะ อืม What?
Oké.
What is that?
Kleurenstof.
Hmm? What is that?
Dat heb ik gemaakt.
What? เอามาอวดแม่ ขี้เลื่อย มาดุนมาดม ทำอะไรอะลูกเอาไปทำอะไรเอาบะดุน
Kijk.
อืมไม่รู้สวย
Huh? Het is geen zand.
นี่
Dus.
แล้วเดี๋ยวหน่อยนะ
Nee, ik heb dat doekje, dat moet niet.
อืม ไปเรื่อยใหม่
Ja. Even niet putten.
เอาขี้เลื่อยมาให้แม่เบิ่งไปเลื่อยใหม่เลยพี่น้อง บอกบ้า ถ้าแม่น่ะกินบ่เคยเบิดดอก ลูก กินต่อ อิ่มนะแม่ก็อิ่มอิ่มอร่อยนะพี่น้อง ช่วงนี้นะกินหลายบ่ได้ค่ะท้องอืด อืมเริ่มแล้วใช่ไหม น้าแม่กินหลายน่ะน้าแม่ที่ท้องอืด อัน แม่ต่อยแล้วบอกอยู่ กินก็ให้ระวังแล้วลูกระวัง เพราะว่า น้าแม่ไปเฮ็ดงานท้องไข่อึงลืงอยู่ในความรู้สึกนะ ไปยืนน่ะอืมไปพายลมใส่เขา กินหลายอ่ะ กินหลายบ่ได้ท้องอืด หืม ทำนมเนี่ย
Nee.
อืม ทำไมเฮ็ดงานเมื่อยๆมาเนี่ย บอกให้ผู้จัดการ อีหยังอีหยังอีหยังอ่ะ แม่นแม่นอีหยังระบาดนี่อีหยังระบาดนี่แล้วว่าให้นะแม่ อืม ทำไมแบบว่า เธอน่ะฮักลูกน้องบ่เท่ากัน อืม เธอน่ะฮักแต่คนอื่นนะ เธอบ่ฮักกัน ไอ้หยังน้องบาดนี่แล้ววะ จมให้แล้ว <laughs> โมค่ะว่าน้องแมวเธอคือกล้าเว้าว่าซั่น มันย้านเราเฮ็ดหยังเนาะ
Kijk.
ผู้จัดการผู้จัดการ เป็นตาซังเราหั่นน่ะ มีแต่คนซังเรา แล้วเลาใจดีอยู่ แต่ว่าเวลาเฮ็ดงานน่ะเลาสิอีกแบบหนึ่งพี่น้อง ในหน้าที่การงาน เลาก็สิเป็นนายเราสิเป็นบอสเรานะ แต่ว่า มันจั่งใดล่ะลูกน้องนั่น บ่ย้านเดะแต่เขาซัง เขาบ่ย้านเราดอกแต่เขาซังเรา อืม ผู้ซอยเพิ่นมาซอยนางแมวมื้อนี้ บ่มีผู้ นางแมวโวยวายกันละ เลาได้มาซอย ชาติจ้ะ
Huh?
แม่ขนมจน มาสวัสดีครับไปแล้ว De ma Bart, de Mikey vrienden.
Hm? Mikey wat?
Nou, ook mama film kijken.
Ja.
Ja. Hij is schrijven.
Ja, ik zag ja.
Nou, hij is schrijven naar mij. Ja, Bart. Lief jongen.
Bart.
Hm.
Ja.
Zei je? Ja, Bart? Bart.
Bart.
Ja, heb ik gezegd, hè?
Ja.
Jij zei, uh, ik bij jullie slapen, zei jij, ja, Bart?
Ik zei uh, haha Mikey in het begin.
Mhm.
Daar verliet
แซ่บลูกชิ้นพี่น้อง กินแบบ เท่าไหร่ สามไม้ เอ้ยสี่หกไม้กินสามไม้ แซ่บ ขนาดกินไม่ได้หลายเลย กินได้หลายต้องซื้อซ้ำได้ จำน้ำสมพุง อืม ไปแล้วค่ะพี่น้องอิ่ม พอกันคลิปหน้า แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามารับชมเนาะ พอกัน